ขอโทษค่ะ <laughs> ไม่เอาแล้ว โอ้ย
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
เอาเลย พี่พอสเอาเลย อ่าดูพี่พอสนะ พี่พอสเลยเร็วเร็วเร็วว้าว ออกมานู่นเลย โอ้โห โอ้โห ใจเล่นเปล่า เป็นไงบ้างพอส เป็นไงบ้าง เออ ติ้วติ้วใช่ไหมนู่นไปเล่นอันนู้นกันดีกว่านะอันนู้นติ้วติ้วเหมือนกันไปปะ ไปปะ ไหนพี่พอสยิ้มหน่อยเร็วพี่พอสยิ้มหน่อยเร็ว
อ๋ออันนี้พี่พอสเดินเดินสะพานผู้กล้าหาญใช่ไหม อ๋อสะพานผู้กล้าหาญ
ก็จะมีสไลเดอร์ด้วย
เออ ลื่นไหมลื่นไหม โอ้ไหนไหนสไลเดอร์พ่อดูดิ โอ้ โหลื่นมากเลย อันนี้ โอ้น้องพอใจ โอ้สไลเดอร์เหรอ <laughs> ไม่กล้าลงต้องให้แม่อุ้ม โอ้
มือบอกมือออกมือออก
โอ้ <laughs> พอใจเป็นไงลื่นไหม
เลย
ลื่น <laughs> อ๋อ <laughs> ติดใจเล่นต่ออยากเล่นอีกรอบนึงแต่ไม่กล้าเล่นต้องให้แม่เล่นด้วย
โอ้ลำบากจังเลยลูก
<laughs> โอ้พยายามพยายามเอาเร็ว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 เอาเร็ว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  โอ้ยโอ้ยได้ไหมได้ไหม โอ้โหได้ไหมได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ใส่วะโอ้ อ๋อ
โอ้ พอใจหนูจะเดินได้เหรอ จับ
เอามาใจเดินเองสิ
น้ำหนักแม่ไม่ได้
<laughs> เออ โอ้ โอ้นู่นดูพี่พอต่อพี่พอทำไร ฮะ อ๋อ อ๋อมันมีลมเหรอ ไหนโอ้โห มีลมเป่าขึ้นลม มีลมเป่าบอลด้วย
มันจะเป่าขึ้นไปอ่ะ
อ๋อ
เป่าขึ้นไปแบบนี้
เอาสองลูกนี้ทำสองลูกนี้
ไม่ได้สองลูกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขา
อ๋อ
บุรีด้วย
อ๋อ แม่พาไปเล่นไหนต่อเนี่ย โอ้ มาเล่นสไลเดอร์ยักษ์ จะดูว่าพี่พอร์ชกับน้องพอใจกล้าเล่นไหม โอ้เอาแล้วดูก่อน โอ้โห อันใหญ่มากเลยนี่ ไปเร็วพี่พอร์ชพอใจ ไปสิ อ้าวทำไมอ่ะ
พอมาพอเล่นเปล่า ให้ให้พี่พอเล่นแป๊บนึงก่อนให้พอเล่น
ไม่นี่ อย่างนี้ต้องพ่อนั่งขึ้นไปด้วยน้องไม่ยอมน้องพอใจไม่ยอมป่ะมาพ่อไปพอใจไปกับพ่อมา มามาไม่ที่เครื่องบนเครื่องบน
เอาแล้ว ขอโทษค่ะ <laughs> ไม่เอาแล้ว โอ้ย